ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แพรก็มีผลิตภัณฑ์นะคะ ครีมบำรุงผิวหน้านะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ชื่อว่า Wello นะคะ Moisturizer Soft Cream นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ด้านในของเขานะคะ ก็แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่เลย คือแบบดูแพงมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ สีชมพูแพรก็แบบอยากจะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าหน้าตาเขาน่าใช้มากๆเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะต้องขอบอกว่าใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ทาลงบนผิวหน้านะคะ เปิดฝาตัวนี้นะคะ แล้วก็ อุ๊ย กลิ่นก็แบบ หอมแล้วอะ คือแพรชอบมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่เอ่อต้องการแบบทาลดขั้นตอนในการใช้ครีมบำรุงผิวหน้านะคะ แพรแนะนำตัวนี้เลย เพราะว่าทาตัวเดียวจบเลยนะคะ เพราะว่าเขาสกัดมาจากพืชหายากนะคะ นานาชนิดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ค่ะ ก็ช่วยเติมร่องลึกนะคะ ให้ผิวดูอ่อนเยาว์ยิ่งขึ้นนะคะ ลด อ่า รอ อ่า ลดรอยจุดด่างดำนะคะ ต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นรอยสิวรอยแดงต่างๆนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ สำหรับใครที่ช่วงนี้แบบโควิดแล้วปิดแมสบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะช่วยลดอาการแพ้จากการปิดแมสด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ แพรก็แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะคะ ก็ไปหาซื้อกันดูได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้แพรชอบมากๆเลย แล้วก็ซื้อตุนหลายกระปุกแล้วด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ